ผลิตภัณฑ์ประเภทครีมบำรุงผิว วิสาหกิจชุมชนเรือนสมุนไพรคุณยาย จะมี สมุนไพรระงับกลิ่น ครีมทาส้นเท้า เจนว่านหางจระเข้บำรุงผิว ครีมบำรุงผิวผสมสมุนไพรว่านหางจระเข้และน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ รายละเอียดผลิตภัณฑ์ สมุนไพรระงับกลิ่น สรรพคุณ ช่วยระงับกลิ่นกาย ระงับกลิ่นเหม็นในรองเท้า อีกทั้งยังช่วยฆ่าแบคทีเรียได้อีกด้วย สามารถระงับกลิ่นได้นานถึง 24 ชั่วโมง ส่วนผสมหลักจะประกอบด้วย ทองพันชั่งว่านหางจระเข้ สารส้มบริสุทธิ์ และวิตามินอี วิธีการใช้งานผลิตภัณฑ์ ใช้ทารักแร้หรือเท้า หลังทำความสะอาด จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ทำให้ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ใช้ขัดรักแร้หรือเท้าขณะอาบน้ำ จะช่วยทำให้ผิวบริเวณที่ขัดขาวสว่างขึ้น ผลิตภัณฑ์สมุนไพรระงับกลิ่น มีอยู่ด้วยกัน 2 ขนาดคือขนาด 30 และ 50 กรัม ขนาด 30 กรัมจะมีราคา 250 บาท และขนาด 50 กรัมจะมีราคา 350 บาท ครีมทาส้นเท้า สรรพคุณ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ช่วยให้ผิวอ่อนนุ่มขึ้น และสามารถช่วยสมานส้นเท้าที่แตกให้กลับมาเรียบเนียนสวยได้ ส่วนผสมหลักจะประกอบด้วย น้ำมันมะพร้าวว่านหางจระเข้และวิตามินอี วิธีการใช้งานผลิตภัณฑ์ ก่อนทาครีมควรทำความสะอาดผิวให้สะอาดก่อนทา ทาบางๆลงบนผิว สามารถใช้ได้ทุกวัน ผลิตภัณฑ์ครีมทาส้นเท้า มีขนาดเดียว คือ ขนาด 30 กรัม มีราคาอยู่ที่ 170 บาท เจนว่านหางจระเข้บำรุงผิว สรรพคุณ เหมาะสำหรับผิวกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณให้นุ่มชุ่มชื้น สามารถช่วยลดการอักเสบ และบรรเทาอาการแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวกได้ ช่วยปรับสภาพผิว ป้องกันรอยเหี่ยวย่น และยังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ลดผดผื่นคันได้อีกด้วย ส่วนผสมหลักจะประกอบด้วย ว่านหางจระเข้และวิตามินอี วิธีการใช้งานผลิตภัณฑ์ ใช้ทาบนผิวกายก่อนและหลังออกแดดหรือทาพอกไว้เฉพาะจุด สามารถใช้ได้บ่อยครั้งตามต้องการ ผลิตภัณฑ์เจลว่านหางจระเข้บำรุงผิว มีขนาด 200 มิลลิลิตร ราคา 450 บาท และขนาด 500 มิลลิลิตร ราคา 600 บาท ครีมบำรุงผิวผสมสมุนไพรว่านหางจระเข้และน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ สรรพคุณ เหมาะสำหรับผิวกาย ช่วยปรับสภาพผิว คืนความนุ่มเนียนละมุนให้แก่ผิวพรรณ ช่วยบรรเทาอาการแห้งแตกหยาบกร้าน พร้อมเสริมความชุ่มชื้นให้กับผิว และยังช่วยฆ่าเชื้อราแบคทีเรีย ลดผดผื่นคันได้อีกด้วย ส่วนผสมหลักจะประกอบด้วย ว่านหางจระเข้ น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ และวิตามินอี วิธีการใช้งานผลิตภัณฑ์ ใช้ทาบนผิวกายได้ทั้งก่อนและหลังออกแดด สามารถใช้ได้บ่อยครั้งตามต้องการ ผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิว ผสมสมุนไพรว่านหางจระเข้และน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ มีขนาด 250 มิลลิลิตร ราคา 270 บาท และขนาด 430 มิลลิลิตร ราคา 380 บาท ช่องทางการติดต่อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เพจ Facebook เรือนสมุนไพรคุณยาย และ YouTube เรือนสมุนไพรคุณยาย